แล้วเราชาวพุทธทั้งหลาย จะต้องมายกพระพุทธศาสนาในกึ่งพระศาสนานี้ และยกภิกษุณีสงฆ์ขึ้นมา เพื่อเติมเต็มในพุทธบริษัทสี่ ซึ่งยังขาดหายไปในปัจจุบัน เมื่อขาดภิกษุณีสงฆ์จะเป็นพุทธบริษัทสี่ที่สมบูรณ์ได้อย่างไร ทั้งๆที่เป็นพุทธบัญญัติมีมาในพระไตรปิฎกอย่างชัดเจน ถึงแม้ว่าพระองค์จะตรัสว่าภิกษุณีสงฆ์จะสูญหายไปในกาลข้างหน้า แต่พระองค์ไม่ได้ห้ามว่าไม่ให้มี ก็เพราะความเขลาปัญญาของชาวโลกต่างหาก มัวเมาอยู่กับกามคุณห้า เชื่อหู เชื่อตา เชื่อตำรา ไม่เชื่อในปัญญา เลยขาดสติปัญญาในการพิจารณาเห็น คุณอันยิ่งใหญ่ของพระนางพิมพายโสธรา เมื่อครั้งเป็นพระโพธิสัตว์บ่มบารมีมา ตั้งแต่400,000 อสงไขยกับอีกเศษแสนมหากัป ในสี่อสงไขยก็จะเป็นคู่พระบารมีต่อพระพุทธองค์มาตลอด จนถึงชาติสุดท้าย ก็ได้เป็นภริยาทานในชาติของพระเวสสันดร ด้วยความเสียสละของพระนางผู้เป็นสตรีเพศ เพื่อความปรารถนาของผู้เป็นพระสวามี เพื่อบรรลุความปรารถนานั้น ถึงได้มีพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาในโลกปัจจุบัน เพราะฉะนั้น ผู้มีปัญญาสมควรอย่างยิ่ง ที่จะต้องมายกภิกษุณีสงฆ์เพื่อความเติมเต็มในพุทธบริษัทสี่ และยกคุณอันยิ่งใหญ่ของพระนางพิมพายโสธรากิจจานารี ผู้เป็นคู่พระบารมีของพระพุทธองค์ ภิกษุณีสงฆ์จึงสมควรมี สิ่งที่ควรมีกับไม่มี สิ่งที่ไม่ควรมีกับมี ดังเช่นคำว่าแม่ชี ซึ่งไม่มีมาในพระไตรปิฎกเลยกับมี ลัทธิมหานิกายก็เช่นกัน สืบสายมาจากพระพุทธเจ้าโดยตรง แทนที่จะมีลัทธิเดียวกับมีสองลัทธิ สองนิกายใหญ่ๆ ในปัจจุบัน ซึ่งไม่สมควรจะมี เพราะเหมือนเป็นความปรามาสในคุณของพระพุทธเจ้าอย่างยิ่ง ฉะนั้น การยกภิกษุณีสงฆ์ขึ้นมา ก็เหมือนการยกคุณของผู้เป็นสตรีเพศ เพราะความสำคัญของผู้เป็นสตรีเพศ ก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าผู้เป็นบุรุษเพศเช่นกัน เพราะฉะนั้นสมควรอย่างยิ่ง ที่จะต้องยกภิกษุณีสงฆ์ ในประเทศไทยจึงเป็นประเทศเดียวในโลก ที่เป็นภาชนะทองเป็นโบสถ์ทองรองรับพระธรรม รองรับพระศาสนาในกึ่งพระศาสนานี้ ประเทศไทยเป็นประเทศเดียวในโลกที่มีองค์ประกอบหลักครบถ้วนสมบูรณ์ ที่มีชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ เป็นภาชนะรองรับพระศาสนาของพระองค์ที่จะมาจุติในกึ่งพระศาสนานี้ตามที่กล่าวกันมา ศาสนาจะเป็นศาสนาไปไม่ได้ ถ้าเราไม่เห็นหลักของพระศาสนาที่แท้จริง จะเห็นได้แค่นามเพราะศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่ใช้สติปัญญาในการเห็น ไม่ใช่เอาหูเอาตาในการเห็น จะต้องเห็นหลักรู้หลักศาสนาซะก่อน องค์ประกอบหลักของศาสนาก็คือ พุทธบริษัทสี่จะต้องครบถ้วนสมบูรณ์ จะขาดบริษัทใดบริษัทหนึ่งไม่ได้ เมื่อพุทธบริษัทสี่ครบถ้วนสมบูรณ์ พุทธบริษัทสี่นั่นแหละจะเป็นผู้เห็นหลักรู้หลัก อยู่ในหลักของพระพุทธเจ้า จะต้องเห็นว่าพระพุทธเจ้า ครองผ้าสีอะไรมาอุ้มบาตรอะไรมา ลัทธิของพระองค์ก็บอกอยู่แล้ว พระองค์ใช้กายสังขารเป็นใหญ่ ใช้กายเป็นหลักวิปัสสนา จึงเรียกว่ามหานิกาย พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา ถ้าผู้ใดเห็นธรรมพระพุทธเจ้าจะทรงประทานผ้ากาสาวพัสให้เอง นั่นแหละคือการเข้าถึงคำว่าพระ ถึงแม้พระพุทธเจ้าจะปรินิพพานไปนานแล้ว แต่ก็ด้วยพุทธานุภาพของพระองค์นั่นแล เพื่อให้มาห่มพระไตรปิฎกฉบับจริงก็คือกายสังขารของเรา คำว่ามหานิกายก็เป็นพระธรรม บาทเหล็กก็เป็นพระธรรม สีผ้าเหลืองทองสิงคีก็เป็นพระธรรม พุทธบริษัทสี่ ก็เป็นพระธรรม นี่คือพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ ดังพระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่า สัจธรรมหาได้ในตัวเราเอง ผู้ใดเห็นดังเช่นนี้ เชื่อว่าผู้นั้น ตั้งอยู่ในหลัก ของศาสนา ตั้งอยู่ในหลักของพระโสดาบัน แต่ในขณะเมืองไทย พุทธบริษัทสี่ ยังไม่เป็นปึกแผ่น ยังไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียว ยังเป็นสีนั้นสีนี้ ลัทธิก็เกิดขึ้นมากมาย ยังไม่มีผู้ใดเห็นหลัก เห็นต้นแบบของพระองค์เลย เราต้องทำเบื้องต้นให้แจ้งสว่างซะก่อน ก่อนที่จะไปเห็นพระอรหันต์ เมืองไทยยังไม่เคยเห็นพระโสดาบัน แต่ ไปเห็นพระอรหันต์ก่อน ซึ่งเป็นไปไม่ได้ เราจะต้องมาทำความเข้าใจใน พระโสดาบันก่อน เมื่อตั้งอยู่ในพระโสดาบันแล้ว เราก็ต้องปฏิบัติให้ถึง ให้ได้พระสกิทาคา เมื่อได้พระสกิทาคา ก็จะปฏิบัติให้ได้ให้ถึงพระอนาคา เป็นขั้นเป็นตอน ก่อนจะไปถึงอรหัตผล จะมาเห็นพระอรหันต์ก่อนไม่ได้ อุปมาเหมือนนักเรียนป.1 จะไปเห็นวิชาเรียนป.5 ป.6 ไม่ได้ อีกอุปมาหนึ่ง เทวดาที่อยู่ชั้นติดกับโลก ก็ไม่สามารถเห็นชั้นที่สูงขึ้นไปตามลำดับ16ชั้น ไม่ได้ จะเห็นได้เฉพาะชั้นของตนเท่านั้น แม้แต่พระอริยเจ้า จะมาเทศนาแก่พระโสดาบัน ก็ไม่ได้ เขาไม่รู้เรื่อง เพราะฉะนั้น เราจะเห็นพระอรหันต์ก่อนไม่ได้ เราจะยังเห็นได้เฉพาะ ชั้นโสดาบัน เพราะเป็นชั้นที่อยู่ติดกับโลก เป็นชั้นที่พอจะเห็นได้ จะเข้าใจได้อยู่ แล้วเราจะต้องเห็นคุณสมบัติของพระโสดาบัน คุณสมบัติของพระโสดาบันคือ เป็นผู้ที่เข้าใจในสีผ้า ผ้าเหลืองทองสิงคีที่พระองค์ ทรงครองมา จนถึงก่อนปรินิพพาน ต้องเข้าใจในบาทเหล็ก
ถ่ายวิดีโอ
เข้าใจในลัทธิ
เอาลง
คือลัทธิมหานิกายของพระองค์ พระองค์ก็บอกอยู่แล้ว
ไม่
ว่าเอากายเป็นใหญ่ เอากายเป็นครู เอากายเป็นหลักวิปัสสนาญาณ และต้องยกพุทธบริษัทสี่ให้เต็ม นี่คือหลักของพระศาสนา
ก็
พระองค์ชี้ให้โลกเห็นหลักของพระศาสนาอยู่แล้ว
บ่รู้เหมือนกันบ่ได้เบิ่ง
แต่ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครทำตาม ขนาดพระอรหันต์ยังไม่ทำตามเลย แม้แต่วันเกิดของสงฆ์พระอรหันต์ก็ยังไม่รู้เรื่อง
มันบ่หลายคนเด้อ
สงฆ์มีวันเกิดวันเดียว คือวันเพ็ญมาฆะเดือนสาม คือวันผู้ที่ออกจากการครองเรือน ถือเพศบรรพชิต พระพุทธเจ้าจะเกิด อีก100 องค์ข้างหน้า ก็จะมีวันมาฆะ วันเดียวกันทั้งหมด ไม่ใช่วันจันทร์วันอังคารตามเพศของฆราวาส นั่นเป็นวันเกิดของลูก เป็นวันเกิดของเด็กชาย ส่วนการอ่านพระไตรปิฎกหรืออ่านคัมภีร์ก็เช่นกัน ต้องอ่านลงในกายสังขารเท่านั้น ที่จะเห็นความจริง ถ้าอ่านในคัมภีร์ จะไม่เห็นความจริง เพราะในคัมภีร์เป็นแค่โจทย์ เป็นแค่ปริศนา จะเอาโจทย์มาตอบโจทย์ไม่ได้ เพราะ คำที่พูด มาหรือเทศออกมาก็ยังเป็นโจทย์ เพราะนั่นคือคัมภีร์เป็นปริศนาธรรมที่ยังไม่ได้แปล รับรองได้เลยว่า ยังไม่มีใครตีปริศนาธรรม มาได้เลย จะแปลอีก100 ครั้งก็เป็นคัมภีร์ ความเป็นไปของกายสังขารต่างหากคือพระไตรปิฎกฉบับจริง ส่วน ความเป็นไปในอริยสัจสี่ เราจะต้องมาอ่านเอง ซึ่งไม่มีมาในหนังสือในคัมภีร์ อริยสัจสี่ ไม่สามารถเอามาเขียนเป็นตัวหนังสือได้การที่เอาออกมาเขียน มันก็ยังเป็นการปรุงแต่ง ก็ยังจะเป็นคัมภีร์เป็นปริศนาธรรม ยังไม่ใช่อริยสัจสี่ อริยสัจสี่คือความเป็นไปตามกฎของธรรมชาติ ถ้าเขียนก็เป็นโลกทันที พระอริยเจ้า องค์ใดๆก็ไม่สามารถเขียนได้ เพราะเป็นสัจธรรมที่เป็นจริง เอาออกมาเขียนไม่ได้ ที่ใดมีทุกข์มีเวทนา ที่นั่นคือความจริง ที่ใดมีลมหายใจเข้าออก มีดินน้ำลมไฟมาประชุมกัน ที่นั่นคือความจริง ความจริงคือความเป็นไปของอริยสัจแสดงอยู่ตลอดเวลา ต้นไม้ภูเขาสัตว์ต่างๆนานา นั่นคือความเป็นไป เขาไม่ได้บอกว่าเขาเป็นพระอรหันต์ ถ้ามายกมายอกันเป็นพระอรหันต์ นั่นคือการปรุงแต่ง นั่นไม่ใช่ความเป็นไปของอริยสัจสี่ ที่เป็นสัจธรรมความจริง นั่นคือโลก ความจริงเอาออกมาเขียนไม่ได้ เชื่อว่าพระโสดาบัน จะเกิดขึ้นแน่นอนในเมืองไทย เชื่อว่านับแต่วันนี้เป็นต้นไป ศาสนาของพระองค์ที่แท้จริงจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ธรรมของพระพุทธองค์จะเกิดขึ้น อะไรก็ขวางไม่อยู่ ประเทศไทยเป็นประเทศของคนมีบุญ คนมีบุญจะ คนไม่มีบุญจะอยู่ไม่ได้ การอ่านการฟังให้เข้าใจ เป็นการอ่านการฟังตามบุญตามวาสนาของแต่ละบุคคล ถ้าหากตีปริศนาธรรมของพระองค์ถูก จะไม่มีวันแยกลัทธิได้ ถ้าหากตีปริศนาสีผ้าของ ปริศนาธรรมถูก สีผ้าก็เปลี่ยนไม่ได้ บาทเหล็กก็เปลี่ยนไม่ได้ พุทธบริษัทสี่ก็เปลี่ยนไม่ได้ สีผ้าเหลืองทองสิงคีก็เป็นพระธรรม ลัทธิมหานิกายก็เป็นพระธรรม บาทเหล็กก็เป็นพระธรรม พุทธบริษัทสี่ก็เป็นพระธรรม ถ้าประเทศไทยมายึด หลักธรรมในตัวนี้ ประเทศไทยจะแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยพิบัติ ต่างๆทั้งหลายทั้งปวง ที่จะเกิดขึ้น เพราะมันเป็นพระธรรมทั้งนั้น ทั้งหมดทั้งปวง ไม่ได้ให้เชื่อ เพราะเป็นเรื่องเล่ามา ฟังมาจากผู้รู้ทางสวรรค์ ขอจงพิจารณา ให้เกิดปัญญาในตนเอง ผู้เขียนก็ไม่ใช่นักบวช แต่ก็รู้และเข้าใจในหลักของพระศาสนา จึงเอามาตีแผ่แก่ชาวโลก ให้รู้ให้เห็นตามภูมิปัญญาของตนเอง ดังนี้แล